เราซื้อยาเราอ่านฉลากยา ฉะนั้นเวลาที่จะเลือกซื้อกองทุนเราก็ต้องอ่าน Fund Fact Sheet นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ สิ่งแรกเลยที่ Fund Fact Sheet บอกเราและเราต้องรู้นะคะ ก็คือมีนโยบาย เขาเอาเงินเราไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหน เป้าหมายคืออะไรเป็นกองทุนประเภท
ค่ะ
Active หรือว่า Passive นะคะ แล้วก็มีปันผลหรือเปล่าเขาจะบอกหมดเลยนะคะ แล้วก็บอกประเภทของสัดส่วนสินทรัพย์ที่ลงทุนด้วย
เช็คก่อนนะคะว่าเหมาะสมกับความต้องการของเราหรือเปล่าค่ะ
อย่างที่2ก็คือระดับความเสี่ยงและก็ความผันผวนของตัวกองทุนรวมเป็นความเสี่ยงต่ำไปสูงนะคะ
ส่วนที่3นะคะก็คือสัดส่วนของประเภทสินทรัพย์ที่ลงทุนค่ะ แล้วก็ต้องรู้ว่าเรากำลังลงทุนในอะไร
อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องดูใน Fund Fact Sheet ซึ่งเป็นสิ่งที่ใครหลายคนอยากรู้ก็คือ
ค่ะ
ผลการดำเนินงานย้อนหลังนะคะ
สุดท้ายอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญค่าธรรมเนียมค่ะ เพราะถือว่าเป็นต้นทุนนะคะในการลงทุนของเรานะคะ
จะลงทุนไม่ว่าจะในกองทุนรวมไหนก็ตาม ยังไงก็ต้องดู
ค่ะ
Fund Fact Sheet ก่อนเป็นอย่างแรกตามนี้ได้เลยค่ะ